ครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม คนเดิมนะครับแล้วก็อยู่กับ เพื่อนของผมนะครับ <laughs> ชาวแคนเอกฟีนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ ผมชื่อโอ๊ตนะครับ เป็น clan เดียวกับพี่ทัศน์ ไม่ใช่พี่ทัศน์สิ
พี่ทันนั่นแหละ
ทัศน์ก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นดราม่า
เป็นดราม่ามาก
<laughs> ใช่ ก็เป็นประเด็นของที่ว่าเขาเรียกว่าอะไร ปรับบั๊กกวนอูใช่ไหม
ๆบักกวนอูครับ
บั๊กที่ไม่บั๊กบั๊กที่จงใจ
เป็นบักที่จงใจ
เป็นบั๊กที่จงใจนั่นเอง ทีนี้เราจะพูดถึงประเด็นตรงไหนกันบ้างดีพี่ทัศน์
ประเด็นอันไอดีนายเลยอะ
เราไปดูที่ ID ผมดีกว่านะว่า <laughs> ผมสูญเสียอะไรไปกับอีเวนต์นี้บ้าง ทีนี้มา <coughs> ก็ อันนี้เป็น ID ของผมนะครับ ก็ ดูคร่าวๆ ไม่มีอะไร ทีนี้ก็คือ ID ของผมเนี่ย ตอนแรก มี คริสตัลอยู่ทั้งหมด 20,000 คริสตัลนะครับ
ไม่ใช่หรอก
พี่ทัศน์
มีแค่80เอง
ตอนแรกไง ก่อนอีเวนต์นี้
ก่อนในวันนี้นะครับ
ก่อนอีเวนต์นี้มี 20,000 ผมก็สุ่มไป
มี20,000เลยเหรอ
แต่เดี๋ยวผมสูญเสียไปเพื่อตามหากวนอู
จริงไหม
แล้วถ้าถามว่า เอ๊ะ คุ้มไหม
ไม่คุ้ม
<laughs> เพราะอะไร เพราะมันปรับบั๊กโอเค
เพราะมันโดนปรับไปแล้ว
เราไปดูว่าผมเสียอะไรอีกบ้าง ต่อมาครับ ทองนี่ก็ ในความคิดผมก็ไม่หนักเท่า คริสตัลนะ ผมเสียดายคริสตัลมากกว่าทอง
อ่ะเสียไปกี่ทอง
ทองผมและตอนแรกผมมีทั้งหมด 18M
18M
18M ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ ก็อย่างที่คุณเห็น
2M
2M
เดี๋ยวไม่ค่อยเสียดายเหรอ
ไม่ค่อยเสียดาย ผมคิดว่าทองมัน หาได้ไม่
จริงไหม
มันหาได้ แต่คริสตัลเนี่ยหายากจริง
คิดได้โคตรหายากอะ
เสียดายมาก ที่ได้มาเยอะนี่ไม่ใช่อะไรได้จากตอนที่มันบั๊กคูณ2ของอีเวนต์ก่อนหน้านี้
อ่าฮะคิดตันนะนะ
ที่ต้องเปิดแพ็คการ์ดใช่ ผมเปิดแพ็คการ์ดหมดตัวเลย แล้วได้คริสตัลมาเกือบ20,000กว่าเลย คือตอนนั้นยังมาปรึกษากับทัศน์อยู่เลยว่า ทัศน์เอาไงดีวะ เอาอาเทน่าเลยดีไหมอะไรอย่างนี้
คุณน่าจะแลกอาทิตย์หน้าแต่ตอนนั้นน่ะ
ก็คิดอยู่ ทีนี้ตอนนี้มาเสียดายแล้วไง
เสียดาย
ทีนี้พอมาตอนนี้ปุ๊บดูเพชร เพชรเนี่ยไม่เยอะเสียไม่เยอะมาก แต่ ก็ตามหาขนนกไป เรียกว่าตอนแรกผมมีเพชรประมาณ5,000 กว่า
อือหือ
ก็คือเสียไปประมาณ 2,000 กว่า แต่คืออันนี้ได้คืนจากที่ ป้องกันกวนอูนะครับ
อ่าฮะ
คือตอนแรกเหลือประมาณ 3,000 แล้ว ก็คือหายไปประมาณ 2,000 กว่าในการตามหาขนนก เพื่อมาอัพกวนอูมา ทีนี้เรามาดูกันว่า <laughs> ผมทำกวนอูไปทั้งหมดกี่ใบ
คือเสียไปขนาดนั้นแหละได้มากี่ใบ
ทีนี้ เดี๋ยวนะ ก็
อึ๊บ ได้อยู่ได้อยู่
มาดูกวนอูนะครับ กวนอูที่ผมได้มา <laughs> เดี๋ยว <laughs> Dark กวนอู
มันมีดาร์กวนอูด้วยแหละ
อันนี้เป็นความผิดพลาดของผมเอง
มันโง่ไง
ผมอะไรนะ
ผม
คือตอนแรกผมจะรวมกวนอูด้วยปีกไว้ ทีนี้ผมลืมดูสี ผมได้ปีก black มาสามใบ
คือ
ผม
สี่
ก็คิดว่าอ๋อมันคือปีกไว้อะไรอย่างนี้ ก็เลยกดพลาดไปทำกวนอู3ใบ ซึ่ง ตอนนี้ผมเห็นไหมว่าผมกำลังเอากวนอู black
อ่าฮะ
ป้องกันอยู่ ผมหวังว่ามันอาจจะแบบปรับ
อ่าฮะ
bug ไปย้ายไปที่
ไม่มีทางไม่มีทาง
<laughs> หวังไงความหวัง
ไม่มีทาง
ว่าแบบมันจะย้ายไปที่กวนอู black เดี๋ยวผมจะแบบเดี๋ยวจะฝากพิทัศน์ไปบอกว่าผลออกมาจะเป็นยังไง
ครับ
นี่ผมลองป้องกันโดยใช้กวนอู black ดูเอ้ย black dark กวนอูดูทีนี้จำนวนกวนอูที่ผมทำก็คือ
ดาร์กวนอู
นี่ครับ ก็ตามนี้เลย <laughs> นี่อย่างที่เห็น
หนึ่งสองสาม
อย่างที่เห็น
สี่ห้าหกเจ็ด
ก็ง่ายๆเลยก็คือ
แปดเก้า
ผมทำกวนอูไปทั้งหมด 9 ใบ
อือฮึ
แต่จริงๆ
กับดาร์กวนอู
แล้วผมตั้งใจทำกวนอูทั้งหมด 12 ใบ <laughs> แต่ผมพลาดทำกวนอู dark กวนอูไป 3 ใบ
คือมันซื่อบื้ออะ
ซึ่ง ยอมรับมันตอนนั้นมันเบลอร์ตื่นเช้าเช้า ตอนนั้นทำค่ายไง
อ๋อตอนนั้นทำค่ายอยู่
ตอนนั้นอยู่ค่ายไม่ได้นอน
ทำค่ายนี่เหนื่อยจริง
อันนี้เป็นจี้กวนอู เดี๋ยวนะ จี้กวนอูนี่ <laughs> คือ
<laughs>
เห็นแล้วแบบโอ้
นับจำนวนศพเลยนะฮะ
นับจำนวนศพเอานะครับ ก็มีทั้งหมด 12 จี้เนาะผมทำไป แบบ
ก็
สูญเสียไปเยอะมาก แล้ว
<laughs> ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
GM ก็มาบอกว่ามันเป็นบั๊กครับ
มันเป็นบั๊กครับพวกผมก็ได้แก้แล้วดีใจด้วยนะครับ
ครับ ก็แล้วก็จะมาแบบว่าอะไรนะ ประมาณว่ามีพูดกับพี่ใช่ไหมว่าจะแบนอะไร
หืม
แบบว่าอะไรนะ มันเป็นบั๊กของทีมงาน ถ้าเรา
ใช่
แสวงหาผลประโยชน์ของบั๊ก
มันจะแบนไอดีเราได้
มันจะแบน ID เราได้ ซึ่งผมพูดตรงๆนะ คุณคิดว่ามันเป็นบั๊กเหรอ
คือไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นบั๊กอะเจมเคยออกมาประกาศไหมว่ามันเป็นบั๊กคือผมเข้าใจว่ามันเป็นการหายากอยู่แล้วมันก็ไม่แปลกที่ จะ ใช้ป้องกันได้เยอะขนาดนั้นอะ
เอาตรงๆเลยก็คือทำไมคุณถึงไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กคือมันนานแล้วขนาดคนธรรมดาสามัญทั่วไปที่เล่นแบบไม่ได้เทพอะไรมากไม่ได้จริงจังอะไรมากเขาก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองถูกไหม
ใช่คือมันเกือบเดือนแล้วหรือไม่ก็เดือนกว่าแล้วอะ
แล้ว แล้วคุณเป็นถึง GM ถูกไหม
อือฮึ
แล้วคือทีมงานคุณไม่มีใครเล่นเกมเศรษฐีเหรอ
ใช
ผมอยาก่รู้คือคุณแบบสร้างเกมมาให้คนอื่นเล่นแต่แบบไม่มีใครเล่นเลยอย่างนี้เหรอ
ทีมงานน้อยไง
แล้วทำแบบเคยเข้ามาอ่านไหมว่าเพจเขามีอะไรแบบโอ้โหกวนเรื่องกวนอูเนี่ยเขารู้กันแบบเรียกได้ว่า ทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ
ทั่วบ้านทั่วเมืองครับ
แล้วอยู่ดีคุณมาแบบปล่อยกวนอูมาแจกใช่ไหมปล่อยกวนอูมาประมาณว่าเนี่ย ผมจะให้กวนอูคุณนะแล้วพอจบอีเวนต์กวนอูเกิดอะไรขึ้นครับ ครับ
ไม่อยากจะพูดอ่ะดูเอาแล้วกัน
หักหลังมากก็คือ
ดูเอาแล้วกัน ดู feedback นะครับ
คุณมาบอกว่ามันเป็นบั๊ก อันนี้แบบผมแบบอึ้งไปเลยแต่อ่ะเดี๋ยวผมขอพูดก่อนว่าสำหรับตัวผมแล้วก็คือ
ไอสัตว์มาเต็มอ่ะ
อันนี้สำหรับตัว <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
ก็สำหรับตัวผมนะครับผมคิดว่า มันโอเคอยู่คือ
โอเคตรงไหนอะ
ผมเสียใจนะผมเอาพูดตรงๆผมเสียใจนะที่โดนแบบ โดนหลอกแบบนี้
คือเสียใจนิดนึงเหรออ่ะเดี๋ยวพูดใหม่นะ20,000คิดสั้น
อ่ะสองคิตัน
20,000 คิดสั้น
สองคิตันแต่หมายความว่าผมคิดว่าถ้าคุณปล่อยให้เขาแบบเขาผลิตเพชรเนี่ยวันละพันวันละพันอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่ไม่มันไปเลย
โคตรจะไม่มันอ่ะ
อ่ะผมอันนี้ผมเล่นเองนะผมเสียเองผมเป็นผู้เคราะห์ร้ายแต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าเอ้าแบบนี้มันก็กลายเป็นเกมไม่สนุกสิเพชรมันจะได้มาง่ายแบบผมไม่ต้องทำอะไรวันๆผมไม่ต้องเล่นอ่ะคิดดู
อืมก็จริงอ่ะ
วันๆผมไม่ต้องอ้าวตอน
วันละพันเพชรอ่ะ
ทุกวันอ่ะผมต้องทำเขาเรียกอะไรเล่นเดี่ยวเล่นเดี่ยวเล่นเดี่ยวมันจะได้ประมาณวันละ30กว่าเพชรใช่ไหมครับอย่างน้อยทุกวันผมต้องเล่นอันนี้แต่ตั้งแต่ผมได้กวนอูมาผมไม่เคยเล่นเลยเพราะผมคิดว่า30เพชรมันไร้ค่าเอาผมพูดจริงๆมันแล้วผมก็ไม่เคยเล่นอะไรเลย
อือฮึ <laughs>
ก็เลยคิดว่ามันก็ GM มันก็ทำถูกแล้วแต่ว่า มันทุเรศ
โคตรทุเรศอ่ะ
มันทำถูกแล้วแต่ทุเรศ พูดยังไงดี
มันพูดยังไงดีอ่ะ
ผมเข้าใจนะคนหลายๆคนที่แบบประมาณว่ามันก็ถูกแล้วถ้าไม่งั้นเกมมันจะกลายเป็นเกม แบบเพชรมันจะมีค่าอะไรใช่ไหมพี่ทัศน์ แต่ทีนี้อ่ะก็สรุปง่ายๆเลยว่า ก็ <laughs> GM มันก็นะ มันหลอกเราได้หักหลังมากแต่ก็
มันไม่ได้หลอกแค่ครั้งเดียวหรอกมันหลอกมาตั้งนานแล้วใครเล่นเกมเศรษฐีมาก็
ตั้งแต่อะไรตั้ งแต่เว้นที่เจ็บสุดก็ครั้งแรกสุดก็อะไรนะไอตุ๊กตาไร้ฝนปะ
ครั้งแรกของผมคือตุ๊กตาไล่ฝนเทรุเทรุ
ตุ๊กตาไร้ฝน
ตอนนั้นโอกาสบินมันเป็นความสามารถเดียวกับตั๋วบินแหละแต่ว่าความสามารถมันกี่เปอร์เซ็นต์วะ
25 25
25%ซึ่งถือว่า
25%
เยอะมากๆเยอะโคตรๆทุกคนต้องการได้มันทุกคนต้องการหามัน
ตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นผมก็เสีย ไปหาตามหามันนี่แหละแต่โชคดีตอนนั้นผมยังไม่อัพเป็น S บวกบวก7แต่ผมทำเป็น
อ่ะฮะ
S บวกแล้วนะตอนนั้นอะ ก็โอ้
คือพอทำเป็นไอ้บวกบวกเจ็ดแล้วคนหลายคนก็พอทำเสร็จแล้วใช่ไหมเจมส์ก็มาบอกว่ามันเป็นบั๊กนะคะเดี๋ยวจะขอปรับเปอร์เซ็นต์ลงนะคะคือไอ้เหี้ย
ก็ต้องบอกเลยว่าอีเวนต์นี้ผมคิดว่าจะมีคนเลิกเล่นเกมนี้ไปเยอะพอสมควรนะ
<laughs> ถึงไม่เลิกก็เสียใจเสียใจหนักมากอ่ะ
แต่สำหรับตัวผมแล้วก็ผมก็คิดว่า
ไม่เลิก ว่าไม่เลิก
<laughs> ไม่เลิกผมก็เล่นต่อนี่แหละเล่นต่อนั้นได้แหละทั้งที่ไม่ชอบมันเลยนะ แต่ก็มันก็ติดไปแล้วเนาะ
<laughs> มันติดไปแล้ว
มันก็เป็นเกมที่ดีแต่อาจจะ
มันสนุกอยู่
มันสนุกอยู่
แต่ว่าพอเจออีเวนต์แต่ละทีนี่คือแบบก็เสียความรู้สึกไปเยอะ
ก็อยากจะฝากถึง GM เนาะว่าคุณช่วยทำเกมให้มัน ดีกว่านี้หน่อยนึง
อย่าหวังแต่รายได้
อย่าหวังแต่รายได้อย่าหวังแต่หลอกลวงคืออะไม่จำเป็นต้องทำให้ดีก็ได้แต่คือคุณอย่าหลอกลวงได้ไหม
<laughs> อันนี้หลอกลวงมาหลายอีเวนต์แล้วไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวครับ
เออ
คุณอ่ะคือคนหลายคนอ่ะเขารู้แกวคุณหมดแล้ว
อืม
รู้แกว
แบบ มันผิดหวังอ่ะมันเสียใจกับเกมที่เป็นระดับนี้อ่ะ
ระดับนี้เลยเป็นเกมติด top ในเกมโทรศัพท์อ่ะ
หนึ่งในสามอ่ะหนึ่งในสามอันดับแรกแน่นอนที่ก่อนไออะไรนะปีก่อนเป็นอันดับหนึ่งด้วยอ่ะแต่ตอนนี้ลงมาที่สามแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อืม อ่า แต่ตอนนี้ไม่รู้อะไรหนึ่งนะ
อืมแต่ที่แน่ไม่ใช่นี้ไม่ใช่เกมนี้แล้ว
ไม่ใช่เกมนี้แล้ว
อ่า แต่ก็อ่ะก็เอาเป็นว่า ก็เท่านี้แหละวันนี้ก็ถือว่ามาระบายให้เพื่อนๆฟัง
มาระบายแล้วก็
อืมแล้วก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆแบบเล่นกันต่อไปนะ
ทำ
<laughs> อย่าเพิ่งหมดหวังกับมัน
<laughs> อย่าเพิ่งหมดหวังเดี๋ยวจะไม่มีคนดูคลิป
อ่า
<laughs> นะครับ
โอเคครับ
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปอีเวนต์เดี๋ยวผมจะตามมาทีหลังนะ
อ่า
โอเคนะ โอเคสำหรับนายคนนี้นะครับนายโอ๊ตเนี่ยก็ถ้าใครชอบมันก็ พิมพ์บอกแล้วกันอยากให้มันรีวิวต่อหรืออะไรก็บอกนะครับเดี๋ยวผมจะให้มันไปทำคลิปต่ออะไรประมาณนั้นถ้าอยากให้มันรีวิวนะ โอเคครับ
อ่า
สมมติถ้าอยากดู ID มันก็บอกได้ ID มันเทพกว่าผมเยอะอะโอเค โอเคครับงั้นแค่นี้แหละโอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ